สวัสดีครับคืออยู่กับ Channel ลายแทงนะครับ นี่คือช่องของคนชอบกินก็จริง แต่ว่านี่คือธรรมเนียมประเพณีของเรานะครับ เวลาทุกต้นปีเวลามี iPhone ออกใหม่ เราก็จะมาทำ vlog ในการที่ซื้อเครื่องใหม่นะครับ ปีนี้เราตัดสินใจซื้อเครื่องเนี่ยจาก Ais แบบติดสัญญานะครับ เพราะว่าอันนี้จะไม่ใช่การรีวิวเครื่องนะครับ แต่จะเป็น vlog วิธีการซื้อของเรา แล้วก็คลิป unbox แกะกล่องของเรา อยากจะบอกว่ามันเป็น combo ที่เราจัดขึ้นเพื่อตัวเราเอง แล้วก็เราได้ในราคาที่เรารู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆ เดี๋ยวเราจะไปสรุปกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราไปรอคิวข้างในนะฮะ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าสาเหตุที่เราเนี่ยซื้อเครื่องใหม่ทุกปีไม่ว่ามันจะออกมาแล้วดีหรือไม่ดีก็ตาม เพราะว่าในการรอคอย หนึ่ง ปีเนี่ยมันจะทำให้เครื่องเนี่ยราคาตกน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็หลังจากที่ตัวออกใหม่มาเนี่ยมันตกเป็นรายสัปดาห์เลยนะฮะ จริงๆเนี่ยถ้าเราได้ซื้อเครื่อง Day one แล้วเราขายเครื่องเก่าที่เป็น สิบเอ็ด Pro Max ตอนนี้ออกไปเนี่ยมันจะได้ราคาประมาณ สามหมื่น ใช้ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก แต่ตอนนี้มันเริ่มมีการที่แบบคนอยากปล่อยเร็วๆก็จะ ราคาก็จะเริ่มลงตอนนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นหกพัน แล้ว ดังนั้นเนี่ยตัวผมเองไม่ได้ไม่ได้จองเครื่องที่เป็น Day one นะฮะ เพราะว่าถ้าเป็น Day one เนี่ยเวลามี defect หรืออะไรนู่นนี่นั่น แล้วเราตัดสินใจขายเครื่องเก่าไปแล้วเนี่ยเราต้อง เอ่อรอเครื่องที่จะมาเปลี่ยนเพราะว่าเขาไม่มีเครื่อง อันนี้เรามาจองตอนที่เป็น Day one คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะฮะ แล้วก็เราได้รับเครื่องเนี่ยวันที่ เจ็ด เดือน สิบสอง นะครับ ก็คือประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ถัดมา ตัว combo เนี่ยที่เรารู้สึกว่าคุ้มค่าแล้วเราเลือกเนี่ยเพราะเราเลือกย้ายค่ายจาก True นะครับเข้ามา Ais นะครับด้วยเหตุผลที่ว่าบางครั้งอันนี้เป็นส่วนตัวของเรานะ เวลาเราเข้าไปใช้สัญญาณตามห้างเนี่ย True Wi-Fi กับ Ais Wi-Fi เนี่ยมีเยอะก็จริงแต่ว่า True เนี่ยเราต่อติดแล้วก็ต่อติดก็จริงแต่ว่าเข้าอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยได้นะครับ แต่เพื่อนๆที่นั่งอยู่ข้างๆกันเนี่ยก็ต่อ Ais Wi-Fi แล้ววิ่งชิวเลยนะฮะเราก็เลยรู้สึกว่า เออมันเป็นโอกาสประจวบเหมาะนะครับ แล้วโปรโมชั่นแพ็กเกจอะไรเนี่ยสัญญาณใกล้ๆกัน ส่วน ห้าจี เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยก็จะมีแค่ Ais กับ True เราก็เลย ตัดสินใจย้ายค่ายนะครับ แล้วก็ซื้อโปรโมชั่นแบบติดสัญญา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ใช้ ห้าจี ได้ Unlimit นะครับ แล้วก็ได้เป็น Cellnet Go ด้วยทันทีที่ย้ายเข้ามาแล้วติดสัญญาอันนี้ หนึ่ง ปีนะฮะซึ่งเรารู้สึกว่าเราใช้แพ็กเกจอันนี้อยู่แล้ว แล้วก็ค่าโทรได้ เจ็ดร้อย เป็นแพ็กเกจ for iPhone นะฮะ เราเลยรู้สึกว่าคุ้มค่านะครับ โปรเนี้ยมันจะลดค่าเครื่องจาก สี่หมื่น กว่าเนี่ยไปเหลือประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน นิดๆหนึ่งนะครับ จ่ายค่าล่วงหน้าเนี่ย สามพัน ซึ่ง สามพัน เนี้ยมันเป็นอยู่ในแพ็กเกจอยู่แล้ว ซึ่งเราไม่นับว่าเป็นค่าเครื่องใช่ไหม สรุปว่าเหมือนกับเราได้ค่าเครื่องเนี่ยมาประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน แล้วเราขายเครื่องเก่าไปในราคา สองหมื่นเจ็ดพัน ดังนั้นเราเพิ่มเงินหมื่นหนึ่งถูกไหมฮะ ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มหมื่นหนึ่งเราได้ iPhone ใหม่ทุกปี โดยที่เราได้ใช้มือถือที่ยังอยู่ในประกันด้วยนะ แล้วตอนนี้เราตัดสินใจมาซื้อที่พารากอน เพราะว่าเรามีบัตรเครดิตที่เป็นวันสยามอยู่ไม่ได้ซื้อแบบผ่อนนะฮะ แต่ว่ามันมีการเอา point แลก cashback นะครับ ใช้ point เท่ายอดรูดวันนี้ก็จะได้ cashback เพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปกติ สามเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาสรุปกันตอนท้าย แต่ทีนี้ระหว่างเรารอคิวเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าเราเห็นอันนึงโปรโมชั่นเนี่ยจากวันที่เราตัดสินใจย้ายค่ายเนี่ยก็คือย้ายค่ายเนี่ยได้ส่วนลดค่าเครื่องเพิ่ม สองพัน นะครับแต่วันนี้เนี่ยเราไปดูในเว็บตอนเช้าเนี่ยโปรโมชั่นสำหรับการย้ายค่ายเนี่ยตอนนี้นะครับจะได้ส่วนลดค่าเครื่อง หนึ่งพัน แต่ตอนนั้นเราตัดสินใจจองแบบมัดจำค่าเครื่องเนี่ย สองพัน ไปพนักงานบอกว่าเพื่อจะล็อกโปรไว้ให้เดี๋ยววันนี้เราต้องมาดูกันว่าเราจะได้ส่วนลดแบบ หนึ่งพัน หรือ สองพัน นะฮะ จะบอกว่าที่นี่เขามีการจัดการบริหารอย่างเป็นระบบมากเลยนะฮะคิวในการพาเราเข้าไปเจรจาเรื่องโปรโมชั่นนะครับเสร็จแล้วก็จะส่งเราไปคิวชำระเงินเสร็จแล้วก็จะส่งเรามาคิวรับของเช็คเครื่องนะฮะมีการทำงานที่เป็นระบบดีมากแล้วก็ในเรื่องของโปรโมชั่นในเรื่องของการย้ายค่าย สองพัน นะวันนั้นเนี่ยเนื่องจากเราจ่ายเงินค่ามัดจำไว้แล้วดังนั้นเราได้โปรอันนั้นด้วยแต่ถ้าเรา walk in เนี่ยเราก็จะได้โปรณวันนั้นนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นการรักษาสิทธิผู้บริโภคที่ดีมากนะครับคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับอยากให้มีเหมือนกันแต่ก็ไม่มีนะฮะ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังจะเช็คเครื่องนะครับซึ่งเวลาเช็คเครื่องเนี่ยเพื่อความปลอดภัยก็ควรจะเช็คกับพนักงานนะครับจะได้มีพยานดูว่าเออมีเป็นลงเป็นรอยอะไรอย่างนี้นะฮะ
ให้เปิดไปเลยไหมคะ
ได้ครับ
จะบอกว่าการเช็คเครื่องแบบนี้นะครับ ในการใช้กล้องที่มีเลนส์ซูมเนี่ยสามารถทำให้เราสามารถเช็คได้ละเอียดกว่าตาด้วยนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยนี่เราสามารถซูม สองเอ็กซ์ นะฮะแบบนี้ได้ด้วยเลยนะครับสำหรับคนที่อยากเช็คละเอียดนี่เป็นเทคนิคอันหนึ่งนะฮะ อุปกรณ์ภายในกล่องนะฮะอย่างที่เรารู้กันแล้วนะฮะก็จะมีจิ้มซิมนะฮะแล้วก็สายชาร์จแค่นี้
พอรอบนอกไม่มีปัญหานะครับก็ ทำการเปิดหน้าจอเปิดมือถือได้พอเราเปิดมาแล้วเนี่ยนะครับหน้าจอ Hello เนี่ยเขาว่าให้เราเช็คพวก Dead Pixel ก่อนก่อนที่เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการ setting อะไรก็ตามนะฮะ และนี่คือของเด็ดที่ทุกคนลืมนะฮะมันเป็นการเตรียมตัวที่ทำให้เรา save ค่าใช้จ่ายมากๆเลยนะครับก็คือเราสามารถสั่งเคสอันนี้ได้มาจาก Shopee ก่อนนะครับเคสอันนี้นะครับ Poco Premium นะครับหกสิบเก้าบาทและอันนี้นะครับฟิล์มกันรอยโฟกัสแบบ full frame แบบกระจกนะฮะหนึ่งร้อยสามสิบสี่บาทนะฮะ Save ไปเยอะมากๆเลยนะฮะถ้าเราเตรียมตัวก่อนมาเนี่ยเช็ครุ่นให้ดีเช็คสีให้ดีซื้อมาก่อนเลย แต่ว่าเวลาเรามาติดตามเนี้ยที่ไม่ใช่ร้านตู้เนี่ยเราก็จะต้องใช้ฝีมือในการติดเองนะฮะแต่ว่าถ้าเราไปติดตามร้านตู้มีข้อดีคือถ้าเขาทำฟิล์มเราพังเราจ่ายครั้งเดียวแค่นั้นเองเราก็จะได้ฟิล์มแน่ๆนะแต่นี้ก็ต้องใช้ฝีมือในการติดนิดนึงแต่จะบอกว่าฟิล์มกระจกพวกเนี้ยนะฮะสามารถติดเองง่ายกว่าฟิล์มที่เป็นที่เป็นฟิล์มนะฮะเพราะว่ากระจกเนี่ยเวลาลงไปถ้าไม่มีรอยฝุ่นมันแนบไปเลยนะครับแค่เช็คให้ดีว่าไม่มีฝุ่นแค่นั้นเองครับเล็งให้ดี คือติดเองเนี่ยมาสามเครื่องแล้วดังนั้นเนี่ยไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่ต้องใช้ทักษะอะไรเป็นพิเศษอ๋อแล้วอีกอย่างเนี่ยการซื้อเครื่องที่ Ais เนี่ยผมไม่รู้ว่าค่ายอื่นมีหรือเปล่านะเขามีประกัน Ais Mobile Care ด้วยเดือนละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทหรือเหมาจ่ายรายปีเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เขาจะมี เงื่อนไขการรับประกันคือถ้าสมมุติเนี่ยเครื่องตกแตกเสียหายโดนน้ำนู่นนี่นั่นไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามถ้ามีซากมาเนี่ยเพิ่มจ่ายแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาเครื่องก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะครับเราได้เครื่องใหม่ก็คือเอาเครื่องเก่าที่เป็นซากมาเทิร์นนะแต่ถ้าไม่มีซากมาเทิร์นนะครับก็จะจ่ายประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน นิดๆจำตัวเลขไม่ได้แล้วนะครับก็คือเครื่องหายไปเลยแต่ห้ามลักไก่นะครับเพราะเขาจะถือว่าเครื่องที่หายไปเนี่ยถ้ามีการเจอที่หลังเนี่ยจะถือว่าเป็นทรัพย์สินของเขาของ Ais เลยนะครับที่โกงไม่ได้ก็โดนแจ้งความลักทรัพย์ได้นะฮะวิธีการเช็คเครื่องแบบเร็วๆอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ยังไม่ต้องลงทะเบียน Apple ไอ ดี อะไรทั้งสิ้นนะครับเข้ามาข้างในตรงนี้ให้ได้ก่อนแล้วเช็คทุกฟังก์ชันที่มีนะที่นึกออกเลยไม่ว่าจะเป็น เอ่อการรับสัญญาณเสียงนู่นนี่นั่นนะครับ ตอนนี้ Dead Pixel เราเช็คไปแล้วถูกไหมข้อคงข้อความ Touch ทุกจุด นะครับ เช็คอะไรบ้างเช็คการ Touch Screen ในทุกๆจุดที่นึกออกนะฮะ เนี่ยไม่ว่าตรงจุดไหนต้อง touch ได้ลื่นเหมือนกันหมดเสร็จแล้วสไลด์ลงตรงนี้นี่ปรับความสว่างหน้าจอ นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงบลูทูธ นะครับ Wi-Fi เมื่อกี้ Wi-Fi ต่อได้แล้วเพราะว่าต่อเพื่อ activate และสกรีนไฟฉาย นะครับติดนะฮะกดค้าง ฟังก์ชันกดค้างใช้ได้นะฮะฟังก์ชันกดค้างใช้ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันมันไม่ใช่เป็น haptic touch แล้วนะครับ ตรงนี้ อ่ะสั่นทำงานนะครับใช้ความรู้สึก ปึ๊บกดกดปุ่มสั่นนะครับรูปกล้อง อ่ะ กล้องตรงนี้ก็อ่ะแปลว่าขึ้นหน้านี้ location ทำงาน allow once ไปก่อน เสร็จแล้วก็ นะครับเราก็สามารถถ่ายชึบชึบ ศูนย์จุดห้า เพื่อเช็คเลนส์ wide สองจุดห้า เพื่อเช็คเลนส์ tele โอเค ทั้งหมดไม่มีปัญหา นี่เป็น live photo ด้วย วิดีโอ ในทุกๆเลนส์ทำงานได้ทั้งหมด Slow motion อันนี้เป็นน่าจะเป็นซอฟต์แวร์แล้วนะครับ จริงๆอันนี้ไม่ไม่ได้เกี่ยวแล้วนะครับ เพราะว่ากล้องมันทำงานได้แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นซอฟต์แวร์อย่างเดียวแล้วนะฮะ Photo เอ่ออ่ะ Portrait Portrait ก็ต้องเช็คนะครับ เพราะว่าเวลาเราเช็ค Portrait เนี่ย มันคือการ test test LiDAR scanner นะฮะ เพราะว่าตอนนี้มันมีอันนี้ด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่จุดเฉยๆ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์วัดระยะความลึกด้วยนะฮะ อันเนี้ยอ๋อนี้ pano นะครับ นี่ Portrait แล้วลองดู เอาไหนดี นี่ หลังอะไรใช้ได้นะครับ พาโนรามามีปัญหา test กล้องหน้า test กล้องหน้า ชึบชึบชึบมาที่ photo ก่อน สลับกล้องหน้ามา test โอเค ใช้ได้ไม่มีปัญหา ทีนี้เสียง แล้วก็ไปเปิดสักไฟล์หนึ่ง อะไรก็ได้ โฆษณา iPhone 12 X พลิกบนล่างด้วยนะ เพื่อดูว่า gyro sensor ที่ที่ดูไอเนี้ยทำงานไหม เปิด Compass เพื่อดูว่า อันนี้ทำงานเป็น measure อันนี้ ว่า อันนี้ทำงานไหม level เนี่ย level การทำงานของ level ทำงานไหมโอเค ไม่มีปัญหานะครับ ละเอียดกว่านี้ไม่มีละ จะบอกว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยฝีมือการใส่เคส แล้วก็ฟิล์มของเราใส่ปิ๊งนะครับ อยากจะบอกว่าติดง่ายมาก ๆ เลย และนี่ก็คือการบันทึกประสบการณ์การ unbox iPhone 12 Pro Max สี Pacific Blue สองร้อยห้าสิบหก กิกของ Channel ลายแทงนะฮะ ก็จะบอกว่าประทับใจการ service ของ Shop Ais มาก เพราะเราก็มาขอใช้พื้นที่ในการเช็คเครื่องของเขาในการจัดการของเรานั่นเองสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Channel ไว้ดูรีวิวอาหารด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ